สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับตำบักถั่ว ทอดปลาแห้ง แกงเห็ดปวกไก่น้อย นำกันเด้อค่ะ นี่ก็เห็ดปวกไก่น้อยค่ะ ที่เฮาไปเก็บมาตั้งแต่ 10 กว่ามื้อที่แล้วเนาะค่ะ เอามาฟรีซแช่เย็นไว้ค่ะ จนเป็นน้ำแข็งเนาะ เฮาก็สิมาใส่หม้อค่ะ เอาขึ้นตั้งไฟนะคะ ละลายน้ำแข็งเด้อค่ะ ช่วงรอนี่เฮาก็ไปเก็บใบผักติ้วเด้อค่ะ ไปเก็บยอดผักติ้วมาใส่เนาะค่ะเนาะ เก็บอยู่ข้างๆ เฮือนนี่ล่ะค่ะ ใส่ผักติ้วนำเนาะค่ะ ออกส้มนะคะ ส้มนิดๆ นะคะ ก็สิแกงใส่หน่อไม้ส้มนำค่ะ ก็สิส้มๆ นัวๆ ใส่กันก็สิแซ่บเข้ากันกับเห็ดปวกเนาะค่ะ ได้พอแล้วเฮาก็สิเข้าเมือเด้อค่ะบัดนี้ แล้วก็มาเตรียมหน่อไม้ส้มเฮาล่ะค่ะ หน่อไม้ส้มที่เฮาดองไว้ เฮาก็มาหั่นเป็นเส้นฝอยๆ เนาะค่ะ เส้นน้อยๆ เห็ดปวกละลายหม้อเดือดแล้ว เฮาก็เอาหน่อไม้ส้มลงไปค่ะ แกงแบบทุกเทื่อนั่นล่ะค่ะ แกงใส่หน่อไม้ส้มเฮาเนาะ สิแห้งๆ แหน่ก็เติมน้ำจักหน่อยค่ะ บัดนี้ก็ใส่ใบผักติ้วลงไปนะคะ ใส่ยอดติ้วลงไป ก็ใส่บักพริกสดลงไปเด้อค่ะ เป็นลูกโดด ปรุงรสด้วยน้ำปลาเนาะค่ะ กับผงชูรสสองอย่างก็พอค่ะ ความนัวจากหน่อไม้ส้มก็แซ่บแล้วเด้อค่ะ เท่านี้ก็แซ่บแล้ว บัดนี้เฮาสิมาทอดปลาแห้งนำเด้อค่ะ ปลาขี้โกหรือว่าปลาหัวขาดเฮานี่ล่ะค่ะ ขั้นตอนการทอดก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจนจบเด้อค่ะ เพราะว่าฟ้าวทอดฟ้าวเอาขึ้นค่ะ มันสิไหม้เนาะค่ะเนาะ ทอดแล้วค่ะ กรอบๆ เหลืองๆ แบบนี้ล่ะค่ะ เปิดไหปลาแดกอีแม่ค่ะ มื้อนี้สิใส่ปลาแดกโตนำ ปลาแดกนัวๆ ของอีแม่ข่อยนะคะ มาใส่ในตำบักถั่วเฮาค่ะ ขั้นตอนการตำก็ปกติตำบักหุ่งเลยค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากบักหุ่งเป็นบักถั่วเนาะค่ะเนาะ บักถั่วฝักยาวเฮานี่ล่ะค่ะ การปรุงรสชาติก็คือเก่าเด้อค่ะ แล้วแต่ผู้มักเลยค่ะ สำคัญมื้อนี้พิเศษนิดนึงคือใส่ปลาแดกโตลงไปนำค่ะ ปลาแดกนัวๆ นะคะ เอามาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ อีแม่ข่อยหมักให้เนาะ ปลาแดกโตบ่พอค่ะ ปลาแดกน้ำนำค่ะ เพิ่มความนัวเข้าไปอีก ปรุงน้ำปลา ผงชูรสคือเก่าล่ะค่ะ อันลุงกำนันเพิ่นตำเพิ่นก็สิบ่ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ เพิ่นก็สิตำแบบอีสานบ้านเราออกรสชาตินัวแก่แหน่เด้อค่ะ ใส่บักเขือส้มลงไปตามสเต็ปค่ะ คันลุงกำนันตำบักนาวก็สิบ่ใส่เปลือก ข้อยว่าเอาใส่เปลือกลงไปจักหน่อยมันจั่งหอมว่าซั้น เพิ่นก็สิบีบเอาแต่น้ำมัน ตำๆให้เข้ากันค่ะ ชิมรสตามเรามักเด้อค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หอมนัวโหน่งขนาดค่ะ มื้อนี้ก็กินกับผักหลายแนวเด้อค่ะ ลุงกำนันว่าเข้ากันหลายคือใบผักอีตู่เด้อค่ะ ตำบักถั่วกับใบผักอีตู่นี่สิเข้ากันแรง ข้อยสิลองกินเบิ่ง ข้อยก็บ่เคยกินคือกัน เรียบร้อยค่ะ ตำบักหุ่งใส่ปลาแดกโตค่ะ เตรียมพาข้าวค่ะบาดนี้ แกงเห็ดปวกก็มาค่ะ แซ่บนัวขนาดค่ะ นี่ก็แนวกินของเรามื้อนี้เด้อค่ะเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ
สวัสดีครับกินข้าวด้วยกันครับตำบักถั่วมื้อนี้ แกงเห็ดปวกไก่น้อย ทอดปลาแห้ง ปลาขี้โกะ
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่วกับ
ใบผักอีตู่
ผักอีตู่
โอเคค่ะ กินข้าวค่ะ
มา
ผักคันจองค่ะ ว่าสิเอามาลาบเนาะ ไทบ้านเพิ่นเอามาขายหอมบักใหญ่ค่ะ 20 บาทค่ะ เดี๋ยวสิเอามาให้ลุงกำนันเพิ่นกินแกล้มตำบักถั่วนำเด้อค่ะ